ป่วยบ่อยนะคะทุกคนมีอาการเหมือนเราบ้างนะคะต้องมาฟังเลยนะใครที่มีปัญหานะคะป่วยบ่อยๆนะคะปวดหัวบ่อยๆแล้วก็มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้เวลามีอาการเปลี่ยนแปลงนะคะทุกคนภูมิแพ้ก็จะมีอาการเกิดขึ้นนะคะ ไอจามอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติแล้วก็บางครั้งอาหารอะไรแบบที่เรากัดแรงๆเงี้ยมันก็จะมีเลือดออกตามไรฟันนะคะนี่เลยเราก็มีปัญหาตรงเนี้ยมากเลยใครที่มีปัญหาตรงเนี้ยนะคะเราก็แนะนําเลยเพราะว่าเราจะกินในส่วนของวิตามินซีนะคะของแบรนด์ลิฟเนนะคะตัวเนี้ยทานง่ายค่ะทานวันละหนึ่งแคปซูลหลังมื้ออาหารได้เลยนะคะจะเช้าหรือกลางวันได้เลยตัวเนี้ยก็จะช่วยเข้าไปดูแลนะคะสุขภาพของเรานะคะตรงเนี้ยก็คือจะทานง่ายค่ะทานวันละหนึ่งแคปซูลหรือ2แคปซูลได้เลยเพราะว่าร่างกายเราอะต้องการดูดซึมไปใช้ถ้าใครเน้นงานผิวแนะนํา วันละ1,000มิลลิกรัมใครเน้นกระตุ้นเรื่องภูมิคุ้มกันนะคะหรือว่าป้องกันการไม่อยากป่วยบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสามารถทานได้เลยนะคะถึง2,000มิลลิกรัมนะคะตรงนี้ในส่วนผสมของตัววิตามิน C ของแบรนด์ลิปสเน็ตก็จะมีในส่วนของไอเชลลา่าเชอร์รี่เป็นงานผิวแล้วก็มีในส่วนของมะขามป้อมแล้วก็วิตามิน C ค่ะมีครบจบในกระป๋องอในขวดเดียวนะคะเราปักตะกาให้เราใครสนใจกดได้เลยหนึขวดทานได้นาะ ปุกกระานได้นาน30วันหรือว่า1เดือนนะคะทุกคนใครสนใจนะคะสามารถปรับตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะเพราะว่าการทานบูทผิวนะคะสามารถทานได้1,000มิลลิกรัมใครต้องการเสริมสร้างผิวต้านทานทานต่อวัน2,000มิลลิกรัมได้เลยตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะกดตะกร้าด้านล่างได้เลยนะจ๊ะทุกคน